สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sairung Family Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคือว่าจากคลิปที่ผ่านมานะคะสายรุ้งไปส่งลูกชายมาจาก ไปเข้าหอที่กรุงเทพนะคะบังเอิญว่า ขนของไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะแต่ว่าลืมสิ่งหนึ่งก็คือกางเกงค่ะกางเกง มหาลัยของน้องนะคะ วันนี้ก็เลยจะเอากางเกงของน้องเนี่ยค่ะไปฝากเพื่อน ที่อยู่หอเดียวกันค่ะคือโชคดีว่า น้องแก้มเนี่ยนะคะมีเพื่อนที่เคยเรียนที่ โรงเรียนราชสีมาด้วยกันแล้วก็ไปสอบติดม.เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยเดียวกันค่ะแล้วก็บังเอิญด้วยค่ะไปอยู่หอพักเดียวกันด้วย แก้มเนี่ยเดินทางไปก่อนแล้วค่ะส่วนน้องไทม์เนี่ยนะคะที่เป็นเพื่อนของแก้มเนี่ยเขาจะเดินทางในวันที่5นี้นะคะคุณแม่ก็เลยถือโอกาสนี้นะคะเอากางเกง นักศึกษาของน้องเนี่ยไปฝากน้องไทม์กันค่ะตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปบ้านของน้องไทม์กันนะคะซึ่งอยู่หมู่บ้านหนึ่งค่ะที่เขาส่ง location มาแล้วค่ะตอนนี้นะคะก็จะเดินทางกันไปยังไม่เคยไปบ้านเขาเหมือนกันค่ะเดี๋ยวตาม ไปด้วยกันเลยนะคะ
ดูซิว่าจะไปหาบ้านเจอไหม
ค่ะเดี๋ยวจะ <laughs> ไปตามหาบ้านเพื่อนลูกชายค่ะทุกคนค่ะจะหลงหรือเปล่า <laughs> ยังไม่เคยมาด้วยค่ะทุกคนแต่ตอนนี้จะแวะซื้อของบางอย่างนะคะคือก้อนหอมดับกลิ่นของน้องนะคะเขาฝากมาเดี๋ยวจะไปซื้อใน โลตัสให้เขาสักหน่อยหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มีโปรเครื่องดื่มเย็นซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวหาก้อนหอมดับกลิ่นให้น้องก่อน แอมบิเพอร์ค่ะแอมบิเพอร์ แอมบิเพอร์สีม่วง น้องมีก้อนหอมปรับอากาศไหมคะของแอมบิเพอร์
อ่า
สีม่วงอะค่ะ
ไม่มีค่ะลูกค้าถ้าเป็นปรับอากาศในรถใช่ไหมคะ
อ๋อในห้องนอนนะคะ
มีเป็น
อ๋อใช่ใช่อันนี้แหละมีสีเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เขาจะเอาไหมเนาะ
1 ฟรี 1 1 ฟรี 1 1 ฟรี 1 ทุกวันกับเครื่องดื่มจังเกิลที่มีให้เลือกถึง10
อยากได้สีม่วงลองเอาสี นี้ไปก่อนแล้วกันกลิ่น
แก้วก็ฟรี
โรแมนติกโรสนะคะกลิ่นกุหลาบเนาะ
มกราคม 2565 จังเกิลคาเฟ่หอมเข้มเต็มรสชาติสัมผัสได้แล้ววันนี้ที่โลตัสโมเฟสทุกสาขา
ค่ะ ศาลพระภูมิขวา
จะไปเจอศาลพระภูมิขวาซอย6นี่ซอย3
เขาบอกซอย6
นี่ซอย4
นี่ไงศาลพระภูมิขวาเนี่ย เจอแล้ว
ซ้ายมือ
อยู่ซ้ายมือ
นู่นใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ไม่รู้เราก็ไม่รู้จัก
อันนี้หรือเปล่าน้องทาม
ใช่ไหม
ไม่รู้นะ ศาลพระภูมิขวาซอย6นี่ไงซอย6
อ่า
เจอแล้วเนี่ย
แต่ว่าหลังไหนล่ะสีเขียว
เข้าไป สีเขียวเขียว
ซอย6
อ้าว อันนี้หรือเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปดู
ถามคนนี้ก็ได้ อ๋อนี่ไงน้องทามสวัสดีลูก
ไหนบ้านหลังไหนครับบ้านหลังไหน
ค่ะ อ๋อค่ะ แม่ก็ยังว่าอยู่
ถ่าย ถ่ายน้องก็ไม่เป็นไร น้องเขา
ลืมกางเกงนักศึกษาลูกโอ้ย แม่สวัสดีค่ะ
ผมรบกวนหน่อยนะครับพอดี
<laughs> หาบ้านน้องทามเจอแล้วค่ะทุกคนก็ฝากของไปให้แกฝากของให้เราสบายใจ
จะ
มีอะไรก็ฝากกัน
ลืมของเองหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
ยกไปให้ยัง
ถึงเวลาเอ๊ะมันไม่ใช่กล่องที่เขาเตรียมไว้ลืมจ่อย
เขาเอาไปวางไว้ตรงไหนแล้วล่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจะเป็นยังไงเนาะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอะต้องส่ง EMS
หวังว่าเขาคงจะไม่ลืมหยิบขึ้นไป
สมมติว่าถ้าเขาลืม ไม่ถ้าเขาลืมเขาต้องแจ้งเรา
ไม่วันที่5โทรหาน้องทามน้องทามอย่าลืมเอากล่องใส่รถไปด้วยนะครับลูก เราต้องโทรถามน้องทามมาแหละ
แต่ลืม ไม่เอาขนมไปให้แล้วใช่ไหม
ให้แล้ว เอาขนมไปฝากน้องทามด้วย คือมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า มันเป็นความลงตัวมากกว่าว่า
ทุกอย่างมัน
น้องทามก็เคยอยู่โรงเรียนเดียวกันกับพี่แก้ม
ทุกอย่างมัน
แล้วบังเอิญก็ไปอยู่หอเดียวกัน
ลงตัว
ก็เลยทำให้ ได้พึ่งพาอาศัยกันเนาะ
หอพักก็ราคาไม่แพงใกล้สะดวกสบายสะอาด
อืม ใช่
ทุกอย่างมันโอเคนะเนี่ยเนาะ
คือเราเป้าหมายอ่ะ เหมือนกับเราสมปรารถนาอยู่ตอนแรกเราตั้งใจว่าจะให้แก้มอ่ะ ไปอยู่หอเดียวกันกับน้องทามนี่แหละอยู่ในห้องเดียวกัน2เตียงเนาะ แต่ว่า พอน้องทามก็ขับไป survey ก่อน เขาก็ไปจองหอให้น้องทามก่อนเพราะว่าเขาอาจจะเพื่อความสบายใจนะยังไงก็จะได้มีหออะไรเงี้ย จุดประสงค์ของเราเลยตัดไป อ้าวน้องทามได้หอพักแล้วทีนี้เหลือที่พี่แก้มไม่มีหอทำไง ไปเดินหาหอความบังเอิญไปได้หอเดียวกันที่น้องทามเขาเช่าอยู่มันก็เป็น โชคชะตาที่ จริงๆก็คือได้อยู่หอเดียวกันนั่นแหละแต่เพียงแต่อยู่คนละห้อง เนาะ สุดท้ายมันก็คือความสบายใจ ที่เราตั้งใจไว้นั่นแหละ โชคชะตาเนาะ แล้ว ข้อดีมากกว่านั้นก็คือ ได้ไปอยู่หอเดียวกันกับเพื่อนที่เรียนคณะเดียวกัน แล้วก็เสกเดียวกันด้วยโอ้โหอันนี้ยิ่งสบายใจใหญ่เลย พี่แกมก็มีเพื่อน แม่ก็สบายใจ บอกความรู้สึกก่อนว่าวันที่ไปส่งพี่แกมอ่ะ มันใจหาย มันก็เลยแบบ คือคนเคยอยู่ด้วยกันตลอดเนาะแม่ลูกอยู่กันเป็นครอบครัวเนาะ พอส่งลูกเสร็จ มันจะต้องกลับบ้านแล้วอ่ะ มันเสียใจอ่ะว่า เขาไม่ได้กลับมากับเราไง แล้วจากนี้ไปมันเป็นชีวิตของเขาแล้วอ่ะ ซึ่ง เราไม่ได้อยู่ดูแลเขาเหมือนแต่ก่อนแล้วไงเขาต้องดูแลคนเดียวด้วยตัวเองอะไรเงี้ย ใช้ชีวิตจริงแล้วอ่ะ แม่ก็เลยเสียใจ ใจหาย ก็เลยร้องไห้เลยอะค่ะทุกคน ร้องไห้แบบน้ำตาแบบพรั่งพรูมากๆ มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูก รู้แต่ว่ามันใจหายแล้วมันก็เสียใจมากๆกับคนที่เราเคยอยู่ด้วยกันทุกวันแล้ว พอหลังจากนี้เราก็ไม่ได้เจอเขาทุกวัน แบบตัวเป็นๆแล้วอ่ะ จริงๆมันก็ไม่ได้ไกลหรอกนะกรุงเทพกับโคราชนะแต่ว่า มันเป็นความใจหายที่ มันอยู่คนละที่เท่านั้นเอง
แซมเขาบอกกับแม่ว่าไง
แซมเขาบอกเป็นกำลังน้องแซมนะเขาพูดเขาไม่ค่อยพูดเยอะหรอกเขาเป็นคนเงียบๆเขาบอกแม่ว่า พี่แกมเขาไม่ได้ไปไหน แค่เขานอนคนละที่กับเราเท่านั้นเอง แม่ก็เลยใช่ มันก็เลยทำให้แม่มีสติ แม่อาจจะฟูมฟายมากเกินไปก็ได้ มันก็เลยทำให้แม่มีสติขึ้นมาได้ว่าดึงสติขึ้นมาได้ว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ เขาก็อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเราก็เดินทางไปกรุงเทพแค่ 2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวก็เจอกันแล้วเพียงแต่เขานอนคนละที่กับเราเท่านั้นเอง ขอบคุณด้วยน้องแซมเตือนสติแม่
ไม่แล้วสมัยนี้มันมีคุยวิดีโอคอลกันได้ด้วย
แล้วทีนี้มันก็ใช่ ถ้าเป็นสมัยก่อนมันไม่มีไลน์มีวิดีโอคอลเนี่ยแม่คงจะแบบ ต้องรอเนาะรอวันเมื่อไรจะสิ้นเดือนสักทีจะเดินทางไปหาลูกอะไรเงี้ยนะ คือเราตั้งใจว่าเราอ่ะ จะเดินทางไปหาลูกอ่ะทุกเดือน แล้วเราก็คงจะเฝ้ารอว่ากว่าจะได้เจอลูกก็สิ้นเดือนอย่างเงี้ยนะ แต่ทีนี้มันข้อดีของยุคสมัยนี้เนาะเทคโนโลยีมันก็ทันสมัยอะ มันมีไลน์ไงโทรคุยไลน์แบบวิดีโอคอลได้ ระหว่างเดินทางกลับแม่ก็ร้องไห้ไปก็เปิดวิดีโอคอล คุยกับลูก มันก็ทำให้ความรู้สึก ดีขึ้น จากนั้นผ่านไป 2-3 ชั่วโมงคอทีหนึ่งคอทีหนึ่งตลอดเลย เมื่อวานวิดีโอคอลไป 4-5 รอบอะค่ะทุกคนโอ้โหแบบ เฮ้ยเราเป็นมากขนาดนี้เลยเหรอ ใครไม่เป็นแม่นะไม่เข้าใจหรอกอารมณ์เนี้ย อารมณ์ของคนเป็นแม่อะที่แบบ ไม่เคยห่างจากลูกไปเลยถึงแม้ว่าลูกจะโตเป็นหนุ่มอะ แต่เขาก็คือลูกเราไงเรารักของเราอะพอเราห่างกันเราก็เสียใจเนาะ ทีนี้คงจะติด การวิดีโอคอลหาลูกบ่อยๆแล้วค่ะมันดีอย่างหนึ่งนะนั่งกินข้าวแกะกล่องข้าวกินกับแม่ มันก็ให้ความรู้สึกที่ดีขึ้นนะทำให้เราแบบ หายเศร้าไปได้ ตอนนี้เริ่มสบายใจแล้วค่ะเมื่อวานเนี่ยแบบโอ้โหบอกตรงว่าเสียใจมากปรับตัวยังไม่ได้มั้ง แต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นเช้าขึ้นมาก็ วิดีโอคอลหากันแล้ว แล้วก็ได้คุยกันก็หายคิดถึงแล้วค่ะมันดีจริงๆเนาะสมัยนี้นะพ่อ มันดี
ดีมาก
มันดีมันทำให้เราแบบได้อยู่เหมือนเราอยู่ใกล้ชิดกันนั่นแหละเพียงแต่ว่า ไม่ได้สัมผัสตัวเป็นๆแค่นั้นเอง ใช้เทคโนโลยีให้มีประโยชน์กับเรามันก็มีประโยชน์นะ ถามว่ามันดีไหมดีมันดีเลยแหละ ซึ่งเมื่อก่อนมันคงเป็นไปไม่ได้แบบนี้หรอก ตอนนี้แม่ก็ จะมากินข้าวเที่ยงนะคะทุกคน คุยกับเพื่อนๆไปแล้วก็ หามากินข้าวร้านแหนมเนือง วีทีค่ะทุกคน กะว่าเดี๋ยวจะกินข้าวเสร็จแล้วเราจะซื้อแหนมเนือง สักชุดหนึ่งกลับไปกินบ้านด้วยค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยค่ะถึงแล้วค่ะ อยู่รถ ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านแหนมเนืองวีทีนะคะ สั่งข้าวผัดกะเพราหมูกรอบไปค่ะ กับพ่อสั่งอะไรนะ
ข้าวผัด
ข้าวผัด
ข้าวผัดแหนม
อ๋อข้าวผัดแหนมแล้วก็ อะไรนะ อีกอันหนึ่ง
ชื่ออะไรอ่ะจำชื่อไม่ได้
ก๋วยไอ้ปักหม้อเหรอ ปักหม้อหรือเปล่า
อะไรอ่ะจำชื่อไม่ได้ชื่อ
พักกินข้าวเที่ยงค่ะทุกคน ตอนนี้สายรุ้งอยู่ที่ร้าน วีทีแหนมเนืองนะคะสาขาการเคหะค่ะทุกคน เอาของไปฝากน้องทามให้แกมแล้วนะคะ ก็มากินข้าวเที่ยงกันค่ะ มาแล้วค่ะน่ากินมาก คล้ายๆเป็นข้าวเกรียบปากหม้อไหม มีแบบแป้งแล้วก็มีหมูสับมีไส้อยู่ข้างในแล้วก็มีหมูยอหอมเจียวแล้วก็ น้ำจิ้มจ้ะ ว้าวน่ากินกะเพราหมูกรอบ ข้าวผัดแหนมน่ากินมาก ว้าว บีบมะนาวแซ่บๆต้องการพริกน้ำปลา
ถ่ายรูปดุกดิกไปให้ดู
เดี๋ยวมาดู
มาแม่เปิดเป็น
คะน้าหมูกรอบ อร่อยมาก
เอาช้อนวาง เอาช้อน ไว้ตรงนู้น ถูกไหม
คำใหญ่มาก
ใหญ่ไปเหรอหรือเราจะราดในนี้
เป็นไรไว้นั่นแหละ
มาลอง เอาไปเยอะๆมันมีแค่4 ชิ้นเอง
มันเหมือนข้าวเกรียบปากหม้อ น่ากินมาก โอ้ยมันใหญ่ไปไหม
เอาแหนม ไปเลย เราต้องอันใหญ่ๆมันจะรู้รส
เอาเหรอ มันจะหมดอะไร
ไม่เถอะ
ข้าวผัดแหนม
แหนมต้องเป็นแหนมเขาด้วยนะ
เป็นแหนมสูตรเขา